นี่ขวดจิโปม เห็นบ่ อยู่ในโฮมอย่างดี เสร็จโจรค่ะพี่น้อง มาก่นจิโปมนำกันค่ะ หาฮูมันก่อน แต่ละฮูมัน นี่เด้ เห็นแล้ว ก็สิบ่เลิกปานใดดอกค่ะ เพราะว่ามันเป็นนาดินทราย แม่ก่นง่ายค่ะ ใช่ละ เอา จิโปมค่ะ ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ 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 ตัวผู้ค่ะพี่น้อง ใส่ขวด ขวดมาใส่ เป็นไดค่ะ เป็นไดเพีย ฝีมือ ฝีมือล้วนๆ ผวนผวน มื้อนี้ได้แนวกินแลงแล้วค่ะ ป่นจิโปม นี่ ใช่ล่ะ ได้มัน ฮูมันคือไปจังซี่ ได้อยู่ ก่นอยู่ในโฮมบกเนี่ย บ่ได้ไปตากแดด ลมว้อยๆ อยู่ บ่เลิกค่ะพี่น้อง อีหลีนี่ ก่น 4-5 บาทก็ได้แล้ว พี่น้องนี่ จิโปม จิโปม ใส่ขวด โอ้ย เลือดเลือดพี่น้อง มื้อนี้หากินจิโปม หมานค่ะขนาด นั่นเด้พี่น้องค่ะ ก่น 3 บาท <laughs> ก่นประมาณ 3 บาทนี่แหละ <laughs> นั่นดี นี่ล่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ตัวจิโปมแหม แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวแม่ ตัวแม่ค่ะ ตัวแม่ นั่งเซาเมียก่อนพี่น้อง เมียแหม เออ ป๊าด เบิ่ง เบิ่งดู กัดมือข่อย เบิ่งดู เบิ่งดู พุ่นน่ะ เอ้า เออ เออ โอ้ย เนาะ มากัดมือกันเว้ย ตัวผู้ค่ะพี่น้อง ใส่ขวด หาแนวกินแลงล่ะ นี่ล่ะ จิโปม ของโปรดเด้ ของมัก เพื่อสิได้กิน เพื่อสิหากินได้ หากินยากคือหยังตัว คุณ ฝีมือบ่นี่ ก่นไปอีกจักหน่อย นาดินทรายค่ะ มันบ่เลิก มันบ่เลิกค่ะพี่น้อง พอก่นได้อยู่ นั่งเซาเมียอยู่ เมื่อยเนาะ ก่นไปจักฮูแล้วนี่ ว่าแม่น 20 กว่าฮูแล้วตอนนี้ จิโปม มาแลงกินนำกันค่ะพี่น้อง ป่นจิโปม